รอบนี้พวกเราไปเที่ยวป่าหลังหมู่บ้านกันไหม
เอาดิ สนุกแน่ ไปผจญภัยกันเลย
โห ป่าสวยมากเลย อากาศสดชื่น
อากาศสดชื่นจัง ต้นไม้เขียวเต็มไปหมดเลย นี่ไง ลำห้วยน้ำใส ไปเล่นน้ำนิดหน่อยกันเถอะ
เย็นสดชื่นจริง ๆ เลย
ดูสิ ฝูงนกกำลังกินผลไม้ สวยจังเลย
นกสีสวย ๆ เยอะจริง ๆ เฮ้ย ดูสิ รังผึ้งอยู่บนกอไผ่ไม่สูงด้วย
ลองแย่ดูไหม หนีเร็ว
โอ้ยผึ้งแตกรัง วิ่งเร็ว ๆ
ใช่เลย ต่อไปต้องระวังให้ดี วิ่งกลับหมู่บ้านเลย
ต่อไปจะไม่หย่ารังผึ้งอีกแล้ว วันนี้รอดหวุดหวิดเลย
ถ้าเด็กๆเจอรังผึ้งอย่าไปเข้าใกล้มันนะ บทเรียนสำคัญเลย จากไปผจญภัย เกือบกลายเป็นผู้ประสบภัยซะได้